สวัสดีครับ มาอยู่ช่องบ่องจิ๊คนสุรินทร์คือเก่าแหละครับผม มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดลาบเนาะ ลาบสไตล์สูตรของบ่องจิ๊ครับผม อันนี้เครื่องเคียงนะครับผม ที่เราจะใส่ลงไปนะครับ มีใบมะกรูด พริกซอยนะครับ พริกสดซอย แล้วก็พวกมะนาวเนาะ หอมแดง ต้นหอมผักชีนะครับผม ข้าวคั่ว พริกป่น ตอนนี้เราก็รวนหมูนะครับ ก็มีเครื่องในเนาะ มีตับ มีหนังนะครับผม เดี๋ยวมาดูตอนที่ปรุงเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใดครับ ตอนแรกใส่จวดลงปลาลงไปนะครับผม น้ำปลายี่ห้อหยังก็ได้เนาะครับผม เอาตามใจชอบครับ
เอาตามใจชอบ
ครับผม แล้วก็อันนี้บ่แม่น อะหยังก็น้ำตาลเนี่ยครับ เป็นผงสวรรค์ครับผม
ผงอร่อย
ขาดไม่ได้ครับ ทุกภาคก็ต้องใส่ครับผม บ่ใส่มันก็บ่แซ่บเนาะครับผม แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วนี่คั่วเองนะครับ คั่วแล้วเอามาปั่นครับผม ตำบ่ไหวครับ ถ้าตำแล้วมันจะฮัดชิวฮัดชิวเนาะครับผม โอเค พริกนี่เผ็ดมากนะครับผม พอสมควรครับ โอเคครับ เพราะว่าอันนี้พริกนี้ไม่ได้ทำเองนะครับ ขี้คร้านทำ นี่ แล้วก็ขาดไม่ได้มะนาวครับผม
พริกเป็นพริกของเขาปั่นขาย เขาตำขายเลย
โบราณเขาเอิ้นว่าผู้ใดเฮ็ดกับข้าวรสจัด ด่าผัวเก่งนะครับ บ่องจิ๊นี่ด่าผัวเก่งคือกันนะครับ <laughs> แม่นบ่
บ่
ฮะ แม่นบ่
บ่
<laughs> บ่ว่ะ บ่เหลือครับผม ด่าซุมื้อซุวันซุเว็นครับผม ด่าหยังกะด้อกะเดี้ย ด่าแล้วด่าอีกว่ะ โอเค มะนาว อันนั้นต่อไปเรามายำนะครับผม นี่คนให้เข้ากันครับ เดี๋ยวน้ำมันมีนิดนึง มันเจอข้าวคั่ว มันก็จะเหนียวพอดีเนาะ น้ำมันก็จะหายพอดีครับ นี่ครับ น้ำก็จะเริ่มหายเนาะ เจอข้าวคั่วไป อันนี้สูตรสไตล์บ่องจิ๊นะครับผม บางคนก็จะอีกแบบ สูตรจะไม่เหมือนกันเนาะ แต่คล้ายๆ กันครับผม ที่แน่ๆ ก็ต้องใส่ผงนัวครับ ลาบไม่ใส่ผงนัวก็บ่แม่นลาบ <laughs> ผงนัวนี่ของอันนี้นะครับ ของคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยเนาะครับผม ที่ฝั่งอีสานนี่ผงนัวขึ้นชื่อนะครับ โอเคครับผม อันดับต่อไปครับ เราจะใส่
ชิมก่อน
เดี๋ยวชิมก่อนนะ ก่อนที่จะใส่ สอง สาม
ใส่ผักค่ะ
ตอนนี้ก็ใส่ผักเนาะ เพิ่มความจั๊วจ้าดและความหอม แล้วก็สีสันนำครับผม
มีใบมะกรูด
ใบมะกรูด ต้นหอมผักชีครับผม แล้วก็พริกซอยเนาะ แล้วก็หอมแดงครับผม
ยิ่งชอบผักเยอะ
สูตรบ่องจิ๊ก็คือใส่ผักเยอะๆ นะครับ มันจะได้กินแล้วมันจะได้หอมๆ เนาะ นี่ครับ จะเผ็ดจะหวานใส่ผักหลายๆไว้ก่อนครับผม ดูสีสันและหน้าตาครับผม จวดจัดมะพร้าวแก้วทอดครับผม
ลาบ
สุดยอด
งานแต่งบ่ดีลาบ
หลังกันแต่งเดี๋ยว
เออไม่เบี้ย
ลาบเดี๋ยวให้บองจิทำส้มตำ ให้แขก
เอากล้องมาให้น้องเอดิ นี่
นี่มีแม่ครัวแล้ว เดี๋ยวจะมีงานแต่งช่วงมีนานะครับงานแต่ง น้องที่รู้จักกันนี่แหละครับ
ใส่ถุงให้ลูกค้า
เดี๋ยวจะเผื่อมีโอกาสได้ไป
ลาบไม่เบียร์บ่
ครับผม นี่ครับ
ลาบหมู
ลาบหมูสมุนไพรครับผม ใส่ใบกัญชา500ต้น <laughs> ว่าเลย
ลาบหมูไม่เบียร์
โอเค
ในครัวมาจากสุรินทร์
มา ประมาณนี้นะไหนตักขึ้นมาให้เบิ้งดูกันหน่อย
ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ
นี่ เราว่าสมุนไพรเต็มกินแล้วกรุบกรุบกรุบครับผมหอมๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชิมทานกันคนละคำสองคำเนาะครับผม
นี่แหละ
เดี๋ยวตักใส่ถาดกันนะใส่ถาดเดิมนะครับเพราะว่ากินกันหลายคนครับ จดเดียวเลย เทไปเลยให้หมดเลยไม่หมดแล้วอุ่นพรุ่งนี้อุ่นกินไม่ได้นะ นี่ครับเดี๋ยวผักเผือกแล้วจะใส่ขอบๆนะครับผักแก้มเนาะจะมีพวกถั่วพวก แตงกวาจังซังซีเนาะ ซาซิลี่ ครับผม โอเคครับผม มีลาบก็ต้องมีแก้มครับผมมีผักแก้มเนาะ แก้มกับลาบครับ มันจะได้จดจ้านและแซ่บๆกรอบๆ มีแตงกวาแล้วแตงกวากันแล้วก็หั่นเป็น สักสี่แฉกแฉกนะนี่รอล้างนะครับผม นะ ล้างดีๆครับผม ล้างเสร็จแล้วก็มาจัดใส่จานครับ กรอบๆเนาะแล้วก็มาตุ้มโฮมครับ กินข้าวแบบตุ้มโฮมจังจีแซ่บครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวไปชิมกันนะครับ มาถึงโต๊ะพระราชวังแล้วนะครับ
บอลโทรศัพท์ให้พ่อได้ไหม
เดี๋ยวสิมาชิมกันคนละคำสองคำละสักคำสองคำให้ผู้จัดการกันนะครับ จวดให้ดูหน่อยครับ เลือกชิ้นไหนก็ได้ในนี้ครับผม <laughs> มีเป็นร้อยชิ้น กินแท้ๆก็ต้องจกข้าวเหนียวนะครับลาบ
จุ๊บเลย
นี่ของแท้ มาตรฐาน
สูตรบางจี
รสเป็นยังไงครับ
แซ่บ
มันเข้มข้นหรือจังไง
นัวอยู่เข้มข้น
เอาบางจี้ชิมดูหนึ่งคำครับ
จัดจ้านอยู่ จัดจ้าน
คนทำไม่ชิมนะครับวางยาเบื่อบอกครับ ครับผม ชิมให้ดูสักคำครับ <laughs> วันนี้ก็เดี๋ยว
ป๊าป๊าก็ชิม
นี่ข้าวเหนียว มันร้อน เดี๋ยวผมอยู่จะคำเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนเนาะครับผม อันนี้ข้าวเหนียวเรียบร้อยนะ เนี่ยจิ้มเนี่ยนี่มีเครื่องแล้วเนี่ยโอ้แน่นอนมา คำโตๆครับ ข้าวเหนียวใหม่หอม
แซ่บปะ
หอม
ฮะ
หอมเครื่อง เครื่องมันหลาย หอมแซ่บ
โอเคค่ะ
พัสดุกำลังถูกจัดส่งไปสถานีคัดแยกหลัก
ก็ประมาณนี้เนาะ
อือฮึ
จัดการไปก่อนเนาะ แต่ลาบหมูสูตรบ่องจิ๊ ง่ายๆครับ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย